ครับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ Ultra Gamer Thailand นะครับ วันนี้เราก็จะมาเกม Minecraft Pocket Edition 0.16.0 กันนะครับผม วันนี้เราครับมาเล่นกับเพื่อนเรา แต่สร้างห้องก่อน เล่น Survival นะครับผม ไม่เอาเอา GG ดีกว่าเฟี้ยวดี โอเค ไม่รู้ปรับอะไร Survival ดิ เออ normal แหละ ซีดใส่เข้าไปหน่อย เดี๋ยวหลง 3 3 4 4 5 5 6 6 6เออ ใส่เยอะไปแล้ว นะครับ แล้วก็เริ่มเล่นกันเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียอารมณ์เปิดเพลงด้วย เอ้ย เดี๋ยวไปเปิดเพลงก่อน เดี๋ยวรออันนี้มาก่อน นะครับ เล่นกันต่อเลย โอ้ เกิดที่ไหนวะเนี่ย ตามมาเลย โอ้โหแหลกแน่นอน ย้ายถิ่นก่อนแป๊บ เกิดยัง
ยัง
รีบๆเกิดจะได้ย้ายถิ่น มันอยู่ใกล้ป่าตรงนี้เดี๋ยวมันแหลก เดี๋ยวเกิดดิ เดี๋ยวไปก่อนนะ นี่ไง เปิดแลนอยู่เข้ามาดิ ขุดไม้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวมืด ไม่อยากเป็นไอ้มืดนะครับทุย ช่วงนี้ก็ฟังเพลงไปกันไปก่อนนะครับผม จะได้ไม่เบื่อ เข้ามาแล้วยัง
ยัง
โอ้โห
เครื่องกากเครื่องกากต้องเข้าใจ
เครื่องกากโอเค เข้าใจก็ได้ ก่อนที่จะมืดไปหาแกะก่อนดีกว่า ชิบหาย แกะไปไหนหมดวะ ในน้ำมีตัวอะไรไหมเนี่ย มันอัปเดตใหม่จะมีตัวปลาปิรันย่าบ้าๆนั่นเข้ามา ไม่ต้องใจร้ายกับเครื่องขนาดนั้นก็ได้ ทุบเอาซะเลยเนาะ แกะไปไหนหมดเนี่ย นี่ไงเจอละ ไงแกะน้อย อยากให้ค่าขนาดนี้เลยเหรอโอเค จัดให้ น่ะ เจอดาบแล้วหนี นี่แกะสปีด มีอีกไหมนี่ไง ตัวที่สอง จะไปไหนไม่รอด นี่เลยตัวสุดเอ้ย อีกสองตัวสุดท้าย หรือเปล่า เลเวลดีดไปไหนแล้วไม่รู้ โอเคนะครับ มีไก่น้อยด้วย แต่เราไม่สนใจ เดี๋ยว ครับเตรียมไว้ก่อนเลยครับ โอเค ละ แต่ pickaxe ด้วย ปักทดแทน เดินทางต่อ ตอนนี้เพื่อนเรายังไม่เข้ามานะครับ เพื่อนผู้กาก เดี๋ยวนะรู้สึกเหมือนจะเจอโคนะ หมูไม่สนใจ โอ้โห
I've got a new girl and she's my whole world, and I don't care if you're not sleeping alone. 'Cause life is so good, I'm doing so good.
ชิบหายตก โอ้ยไหนเนี่ย โอ้โหอยู่ที่สูงเลย
Without you, I'm not beside you, I'm moving on. No, I don't cry about you. See tears in my eyes about you. Baby, fine without you, baby, I'm gone.
These are the lies that I tell myself at night. These are the lies that are keeping me alive.
เชิญฟังเพลงไปก่อนกันเลยนะครับถ้าเบื่อ รู้สึกเหมือนจะทนไม่ไหว ขุดหินไว้ก่อน นี่แหละ ตั้งถิ่นฐานมันอยู่ที่นี่แหละ โอเค These are the lies
These are the lies. These are the lies. These are the lies.
จะมืดแล้วนี่หว่า สงสัยเพื่อนเราคงจะมาเล่นได้ไม่ได้นะครับผม แล้วเราก็ต้องตั้งรกรากที่นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ หินมาทำโคก่อนแป๊บเอ้ยไม่ใช่ทำเตาเผาก่อน มีเท่าไหร่เนี่ย 10 อันละ ขุดไปอีกหน่อย
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, Who knew?
เอาอะไรดีวะ
Planes we flew, good things we've been through. That I'll be standing right here talking to you about another path.
ไม่รู้ใส่ไปก่อน
I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place.
ประหยัดไปก่อนช่วงนี้
In a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side.
แหลกๆเว้ย
And now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
แหลกจังวะ
See you again. Come a long way
Came a long way.
From where we began.
You know we started.
Oh, I'll tell you all about it when I see you
อยู่อย่างนี้ไปก่อนนะครับ
When I see you again.
เอาของใหม่ได้ไม่เป็นไร
First you both go out your way and the vibe is feeling strong. And what's small turn to a friendship, a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken. The love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got?
มืดยังเนี่ย
Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. Let the light
โอเค
guide your way. Hold every memory as you go.
นะครับ เราต้องรอมืดก่อนนะครับ นอนได้ยังไงยัง โอ้จะเริ่มขึ้นแล้ว นอนดิน่ะมันขึ้นแล้ว โอเค นอน
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. Come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I
รู้สึกเหมือนว่า โอเค นะครับ ก็ครับสำหรับ part นี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ใครชอบอย่าลืมกดถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ใครชอบมากๆเลย อย่าลืมกด sub นะครับผม กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ